สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของสัปดาห์วันที่ สิบสอง วันจันทร์กันยายนนะครับ เดือน พระธรรมต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็หลังจากที่ เอ่อ เอลิชาทำการอัศจรรย์นะครับ ช่วยเหลือหญิงม่าย นะที่ไร้ที่พึ่งเลี้ยงดู และหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการอัศจรรย์โดยให้ลูกและชุบลูกของหญิงที่มั่งมีชาวชูเนมนะครับ ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย และต่อมาจากนั้นก็เป็นการทำการ อัศจรรย์เลี้ยงดูผู้เผยพระวจนะในช่วงของการกันดารอาหาร วันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งการอัศจรรย์ที่พระเจ้าใช้ ผ่านทางเอลีชา รักษาคนโรคเรื้อนนะครับ กับ ชาวต่างชาติซีเรีย ที่มีชื่อว่ามา มา นาอามานนะครับ ให้หายได้ วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าโรคเรื้อนนะครับ ทำไมผมจึงตั้งคำว่าโรคเรื้อน เพราะ โรคเรื้อน นะในพระคัมภีร์เวลาพูดถึงเป็นโรค ที่บอกถึงภาพนะสื่อภาพของโลกของบาป นะครับ เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์มักจะใช้อ้างอิงถึงเรื่องนี้เสมอ วันนี้ ชายคนที่ชื่อนะครับ นาอามานได้รับการรักษาให้หายได้อย่างไร แล้วก็มีส่วนคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยสามบุคคลด้วยกัน ก็มีเด็กผู้หญิงเล็กๆ นาอามานซึ่งเป็นแม่ทัพ นะครับ ผู้บัญชาการทหาร ของซีเรียและบุคคลที่สามคือเกฮิชาซึ่งเป็นคนใช้ นะครับของ เอ่อ เอลิชานะครับ เด็กหญิงเนี่ย เป็นหญิงอิสราเอล ที่ นาอามานกองทัพอิสราเอลเข้ามาลุกลานและจับเด็กนี้ไป นะครับ แต่เด็กคนนี้เมื่อไปอยู่ในบ้าน ปฏิบัติรับใช้ภรรยา นะครับของนาอามานแม่ทัพ ปรากฏว่าเด็กคนนี้ก็พูดเรื่องของ เอ่อเอลิชา ว่าถ้า นายของเขาอยู่ที่อิสราเอล เอลิชาสามารถที่จะรักษาโรคเรื้อนเนี่ยของเขาให้หายได้ ให้ข้อคิดนะครับในสองข้อสำหรับเรื่องของเด็ก ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่สองกับข้อที่สาม หนึ่งจุดหนึ่ง คือเธอเป็นเด็ก เราเห็นว่าแม้ว่าเป็นเด็กเล็กๆนะดูเหมือนไม่สำคัญ แต่พระเจ้าสามารถที่จะใช้เด็กคนนี้นะ นำนะครับแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง นะครับ และสำคัญ นะได้มารู้จักกับพระเจ้าได้รับการรักษาให้หาย พระเจ้า ใช้พวกเราได้แม้ว่าเราจะเป็นเด็ก เราจะเป็นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งเป็นคนแก่ ไม่สำคัญว่าเราเป็นใครแต่เรายินดี เนี่ย ที่ให้พระเจ้าใช้และเปิดปากเราเหมือนอย่าง ที่เด็กคนนี้เปิดปากพูด เรื่องของพระเจ้า หนึ่งจุดสอง ครับเธอเป็นเชลย หมายความว่ายังไง เขาเด็กคนนี้ถูกกวาดจับ แล้วก็กวาดต้อนมา อาห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนและพ่อแม่ของเขา เข้าไปอยู่ในบ้านของ นะครับนาอามาน นะ พระเจ้าวางเราไว้ที่ใด พระเจ้ามีจุดประสงค์ พระเจ้ามีแผนการสำหรับเด็กคนนี้เพื่อที่จะใช้เด็กคนนี้ ในที่ที่ทำไมต่างแดนเพื่อประกาศเรื่องของพระเจ้าพระเจ้าวางเราอยู่ในตำแหน่งงานในบริษัทที่ใด พระเจ้ามีแผนการเพื่อจุดประสงค์ให้เราที่จะพูดเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนอย่างเด็กคนนี้ บุคคลที่สองครับนาอามานหายเรื้อนนะครับแบ่งเป็นข้อคิดสองข้อด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งคือการรับพระคุณ ปรากฏอยู่ในข้อที่เก้าในข้อที่สิบสองต้องอาศัยสองสิ่ง สิ่งที่หนึ่งนะก็คือเขาต้องถ่อมใจ นะครับ ที่จะเข้ามาหาพระเจ้า นะเพราะว่า ถ้าเราสังเกตดู นาอามานพอมาหาเอลิชาเขาขี่รถมาแล้วก็มาจอดอยู่ที่หน้า บ้านของเอลิชานะครับ แต่ว่า เมื่อขณะที่เขามาจอดแม้แต่เอลิชาเองก็ยังไม่ทำไมครับ ไม่ออกมาหาเขา เขาคงคิดในใจนะว่าเขาเป็นแม่ทัพเขาเป็นคนที่มีเป็นนักรบเป็นผู้บัญชาการทหารมีเกียรติมีตำแหน่ง นะครับแต่เขาเข้ามาหาเอลิชาด้วยท่าทีที่ทำไมครับ ที่ไม่ถ่อมใจ นะครับ แล้ว การที่เราจะรับพระคุณของพระเจ้านะครับ ผมพูดอีกครั้งหนึ่ง เราต้องถ่อมใจ เข้ามาหาพระองค์ด้วยท่าทีที่สำรวม ท่าทีต้องยอมว่าเราทำไมครับไม่ใช่เป็นคนดีคน ทำไมเก่ง นะ ข้อคิดประการที่สองครับ ใช้คำว่าวิธีการของพระเจ้า นะ เอลิชาเนี่ยแม้กระทั่งไม่ออกมาแต่ก็บอกสั่งคนใช้แบบว่าให้เขาไปจุ่มลงที่แม่น้ำจอร์แดน นะเจ็ดครั้งด้วยกัน แต่ นะครับ นาอามานแม่ทัพเขากลับคิดและโกรธ ว่าเอ๊ะถ้าแม่น้ำที่อยู่ในเมืองประเทศของเขาเนี่ยสะอาดกว่า นะที่เขาพูดถึงในข้อที่สิบสอง ดีกว่า นะเปรียบเทียบให้กับพวกเราได้เห็นบางคนเวลาเราไปประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า เราจะบอกว่า ทำไมครับศาสนาเดิมของเขาดีกว่า นะครับวิธีการนี้ของเขาเนี่ยที่จะมาถึงพระเจ้าความรอดดีกว่า แต่ว่า นะครับ วิธีการของพระเจ้านะเป็นวิธีการที่บางครั้งอาจจะเกินความคิดของเรา และทำไมครับ วิธีการที่โง่ๆง่ายๆนะครับที่จะไปจุ่มในแม่น้ำเท่านั้นเอง เพราะบางครั้งพระเจ้าบอกให้เราทำบางสิ่งในวิธีการที่พระเจ้าช่วยเราเป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าไร้สาระ แล้วข้อคิดประการที่สาม นะครับ นาอามานเนี่ยหายเรื้อนต้องมีความเชื่อ เห็นไหมครับก็คือเมื่อหลังจากที่เขาถ่อมใจ เพื่อเขายอมรับวิธีการของพระเจ้าแล้วเขาก็เชื่อและทำไมครับไปจุ่ม แล้วเขาก็ได้รับการรักษาให้หายสามสิ่งที่จะนำเรามาถึงพระพรความรอดของพระเจ้า นะครับคือความถ่อมใจเข้ามาหาพระองค์และยอมรับวิธีการของพระองค์และ ความเชื่อที่เรามี อยู่ในพระองค์ สองจุดสอง ครับที่ดีมากในชีวิตของนามานก็คือดำเนินชีวิตในพระคุณอย่างไร หลังจากที่เขาเองรับการรักษาให้หายแล้วหลังจากชีวิตคริสเตียนได้รับการรับความรอดแล้ว สิ่งที่ หรือหลักประกันยืนยัน ว่าชีวิตของเรารอดแล้ว มีให้ข้อคิดกับพวกเราจากชีวิตของนาอามานสามข้อคือยอมรับพระยาเวห์อยู่ในข้อที่สิบห้าว่าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว เราจะเอาพระเจ้าหลายองค์ไม่ได้นะครับ เราต้องมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นสอง ครับนมัสการพระยาเวห์เขาขอดินกลับไปเพื่อที่จะใช้นมัสการถวายเครื่องบูชาเขาจะไม่ถวายเครื่องบูชาให้กับพระอื่นเขาจะไม่อธิษฐานต่อพระอื่นเขาจะไม่ทำไมครับไปนมัสการพระอื่นอีกต่อไปเมื่อเราเป็นคริสเตียน เราจะต้องทิ้งพระเดิมของพวกเราไม่ใช่นมัสการกราบไหว้ทั้ง ทำไมครับทุกพระ และประการที่สามครับชีวิตของการอธิษฐาน นะครับเราจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยผ่านการอธิษฐานโดยเฉพาะเขาขอการสารภาพว่าถ้าเขาเองจำเป็นในเหตุการณ์ที่สถานการณ์บังคับเขาให้เขาเองต้องเข้าร่วมพิธีทางศาสนาพิธีเพราะตำแหน่งของเขาแล้ว ขอพระเจ้ายกโทษให้กับเขาในกรณีนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ คนที่สามครับก็เป็นคนใช้ นะครับเอ่อทำไมครับ ของเอลิชา คนแรกเป็นเด็กหญิงเป็นคนใช้ ของ นภรรยานาอามาน นาอามานเป็นคนใช้รับใช้ของกษัตริย์ซีเรียและเกชาเป็นคนรับใช้ใช่ไหมครับของเอลิชาผู้เผยพระวจนะ รับเรื้อนไป เพราะว่าอะไรน่าเศร้ามากคนที่ใกล้ชิด กับผู้ที่พระเจ้าใช้และสำแดงฤทธิเดชอย่างมากมายที่เขาเห็นและมีประสบการณ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาต้องจบชีวิตล้มลง อย่างน่าเศร้าอะไร สามอย่างด้วยกัน สามจุดหนึ่ง คือเขาโลภ ใช่ไหมครับ อยากได้เงิน อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้นะชีวิตของผู้รับใช้ ผู้เผยพระวจนะต้องเผชิญกับการกันดารอาหาร เผชิญกับความลำบากหลายอย่าง พอมีโอกาสมีเงินเข้ามา ซาตานหยิบยื่นให้ เลยทำไมครับพลาดไป สอง สามจุดสอง เขาโกหกเพื่อจะได้เงินมา เห็นไหมครับ มีชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะ ใช่ไหมเดินทางมาอย่างเร่งด่วนนะครับ ปรากฏอยู่ในข้อที่ยี่สิบสอง ชีวิตของเราไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกความโลภเข้าม{kʰa˥˩wmaː˧}าครอบงำเราก็เริ่มใช้ได้เงินหรือได้สิ่งเหล่านั้นมา โดยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง และ สามจุดสาม ครับ เขาเอง ปกปิดนะครับ ความผิดของตัวเอง เอลิชาถามเขาว่าคุณไปไหน เขาก็พูดโกหกปกปิดนะครับ นี่เป็นอีกบาปหนึ่ง แล้วไม่เพียงเท่านั้น สามจุดสี่ ผมใช้คำว่าเขาไม่กลับใจ นะ พระเจ้าให้โอกาสเขาถึงสองครั้ง อยู่ในข้อที่ยี่สิบห้า บอกว่าเจ้าไปไหนมา ถ้าเขาเอง เขาจะปิดบังเอลิชาไม่ได้ แน่นอน เพราะเอลิชาเป็นผู้รับใช้ นะ แต่เขาเองก็ยินดีที่จะพูดโกหก นะ ไม่บอกความจริง ปิดประตูของตัวเองที่จะกลับใจ และไม่เพียงเท่านั้น เอลิชาบอกโรคเรื้อนจะติดตัวเจ้าไปจน ตลอดชีวิตและเชื้อสายของเจ้าด้วย แล้วแทนที่มาถึงจุดนั้น เมื่อเอลิชาบอกถึงโทษบาปที่เขาได้รับ เขาน่าจะกลับใจสำนึก แต่น่าเศร้ามาก ชายคนที่ชื่อ ใช่ไหมครับ เกฮาชี ซึ่งเป็นผู้ติดตามผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง เห็นฤทธิเดชของพระเจ้า การอัศจรรย์มากมาย พระคุณของพระเจ้า พระพรของพระเจ้า ติดตามรับใช้อย่างใกล้ชิดต้องล้มลง และข้อสุดท้ายที่เขาพูดถึงในพระคัมภีร์เขาก็จาก หน้าท่านและเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะ ละจากทำไมครับ พระเจ้า และทำไมครับ ติดโรคเรื้อนไป แต่ น่าเสียดาย ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราที่เราเองจะไม่ ตกอยู่ในชีวิตและพลาดพลั้งในเรื่องนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรานะครับ